แต่บางคนยังเพิ่งตื่นนะครับมันจบคาไปแล้วโ <laughs> ยกโยกโย,ก,ยกนะครับโยกโยก <S 2> <S 2> <Cause> It. Why the feel for the need to replace me? You're on a promo, track from the good. I only painted a picture telling where we could be, yeah, like a heart in a dashway shooter. You that gave it away, you had it till you took pick. But I keep walking on. Keep สิบข้อทีเมื่อวันก่อนให้เธอนะครับอ่าดูแบบพร้อมๆกันครับนะแบบทดสอบในวันก่อนนะครับมีสิบสิบข้อไอข้อนี้เธอจำได้ไหมข้อใดเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของคอมมี A รับข้อมูลเข้าอินพุต B ประมวลผลโปรเศ s C C แสดงผลเอาพุต D ถูกทุกข้อในในข้อนี้เธอคิดว่าควรตอบข้อไหนครับ ถูกอ่านะครับถูกทุกข้อนะครับตอบเป็นเสียงเดียวกันไหมหรือว่ามีใครคิดต่างบ้างใครตอบถูกทุกข้อครับช่วยเปิดกล้องหน่อยครับอ่าเปิดเปิดกล้องสักนิดนึงอ่านะครับโอเคนะครับชูแต่หน้าฝากก็ยังดีครับโอเคนะครับเปิดกล้องมาได้เลยนะครับคุอจะเปิดชูตรงไหนก็ได้โอเคนะครับชูเส้นผมก็ได้อ่านะครับ ข้อนี้นะครับตอบว่าถูกทุกข้อนะครับถูกต้องแล้วครับผลข้อมูลก a นะครับนำข้อมูลมาหาผลรวม b นำข้อมูลมาจัดกลุ่ม c พิมพ์ข้อมูลลงในโปรแกรม microsoft word d นำข้อมูลมาหาค่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดในข้อนี้นะครับมันจะมีข้อหลอกอยู่ข้อหนึ่งนะครับเธอคิดว่าตอบข้อไหนครับข้อใดไม่ใช่การประมวลผลข้อมูลตอบตอบข้อดีเหรอนำข้อมูลมาหาค่ามากสุดหรือน้อยสุด ่ามีมีเริ่มเริ่มตอบแปว่าเห็นต่างกันนะครับอ่าใครบอกว่าตอบข้อ A ครับช่วยพิมพ์มาสักนิดหนึ่งนะครับดูได้เห็นชื่อด้วยในเสื้อแดงหลากแบแดงทุกท,ทุกคนเรื่อเปิดตรงสักคิดหนึ่งชื่อชื่อ,ช,อชื่อน้องเต้เหรออ่าเต้เต้ตอบข้อ A อครับอ่าส่วนข้อ b ครับใครตอบบ้างครับ b ีไม่นะครับ ในข้อ c มีใครตอบบ้างครับอ่ามีคนตอบ c นะครับในข้อ d มีคนตอบไหมครับอ่านะครับคําตอบในข้อนี้นะครับครูเฉลยเลยข้อแรกกันนะครับคําตอบในข้อนี้นะครับตอบข้อ c ครับพิมพ์ข้อมูลลงในโปรแกรม microsoft word นะครับอันนี้เขาไม่จัดอยู่ในการประมวลผลของข้อมูลนะครับมันเป็นการอ่ารับข้อมูลเข้าในเครื่องความเฉยๆยนะครับ ประเทศทั่วโลกนะครับกำลังมุ่งสู่กระแสใหม่ของการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าอะไรครับ A สังคมความรู้ B สังคมแห่งการสื่อสาร C สังคมการคนา้นคว้า D สังคมความคิดตอบข้อไหนครับตอบข้อ B ครับอ่านะครับตอบข้อ b นะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าถูกผิดนะครับนะ เว็บไซต์ใดไม่ใช่เว็บไซต์สำหรับค้นหาข้อมูลนะครับ นะครับทั้งเก้าคนนะครับที่มาในวันนี้มีถึงเก้าคนไหมอ่าเก้ามีเก้าคนนะครับช่วยเปิดกล้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับของวันนี้ครับอ่าเปิดกล้องหน่อยครับในวันนี้นะครับช่วยเปิดกล้องหน่อยครับเปิดให้หมดเลยนะครับอ่าน้องแป้งน้องแป้งกับน้องแป้งด้วยครับมีน้องแป้งด้วยน้องน้องน้องเฮียตี้สุนันทาเปิดกล้องด้วยลูกเปิดก่อนนะครับอย่าเพิ่งปิดลูกยังไม่เห็นหน้าดีน้องแป้งครับ ฮัลโหลทิศสุนันทาครับเปิดกล้องด้วยลูกอ่านะครับเราจะจบจบคาบแล้วลูกอ่าในบางคนยังเพิ่งตื่นนะครับมันจบคาบไปแล้วยอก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 นะครับยอกยอกนะครับในวันนี้นะครับเจอกันแค่นี้พอนะครับอ่าไปเรียนวิชาอื่นต่อลูกโอเคครับขอบคุณมากบายบายจ้าครับผมครับครับอ่า